สองความลับต้องห้ามของการใช้กฎแรงดึงดูดนะคะ ความลับข้อแรกก็คือจักรวาลไม่สนใจคำว่าไม่ เวลาที่คุณพูดถึงคำว่าไม่เนี่ยคำที่ตามหลังคำว่าไม่มา มักจะเป็นคำที่คุณไม่ชอบไม่พอใจไม่อยากได้ถูกต้องไหมเช่นเวลาที่คุณบอกว่าฉันไม่ชอบคนโกหก โฟกัสของคุณเวลาพูดแบบนี้คือมันจะมุ่งมันจะพุ่งไปที่คนโกหก พร้อมกับ vibration ในด้านลบที่คุณส่งออกไป แล้วสิ่งนี้คือสิ่งที่จักรวาลเขาได้ยิน คือ คนโกหก พร้อมกับอารมณ์ในด้านลบของคุณ เขาก็จะส่งสิ่งที่คล้ายๆกันน่ะเข้ามาหาคุณมากขึ้น เพราะภาษาที่จักรวาลใช้สื่อสารกับเรา มันไม่ใช่ภาษาพูด มันไม่ใช่ภาษามนุษย์ที่เราใช้กันอยู่ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาชาติใดๆก็ตาม แต่เขาสื่อสารกับเราผ่านทาง vibration หรือว่าความรู้สึก เพราะฉะนั้นในขณะที่คุณพูดถึงสิ่งที่คุณไม่ชอบ แล้วคุณ vibrate อารมณ์ในด้านลบออกไป เขาก็จะส่งสิ่งคล้ายๆกันนั้นกลับมาหาคุณนะคะ เป็นกฎหลักการทำงานง่ายๆเนาะความลับต้องห้ามข้อที่สองก็คือ คุณจะไม่สามารถเปลี่ยนอารมณ์ตัวเองจากต่ำสุดๆ ให้ขึ้นไปที่สูงสุดๆได้ ถ้าเกิดคุณพยายามแบบนั้นคุณกำลังฆ่าตัวตาย เพราะคุณจะไม่สามารถทำแบบนั้นได้ แล้วคุณก็จะเข้าใจผิดเหมาเหมารวมไปว่าไอ้กฎแรงดูดเนี่ยมันไม่เห็น work มันใช้ไม่ได้ผลอะไรเงี้ย แต่จริงๆมันเป็นเพราะว่าเราเอาไปใช้แบบไม่ถูกทางนะคะ ไม่ถูกวิธีอ่ะวิธีการที่ถูกคือยังไง คือคุณถ้าเกิดคุณอารมณ์ต่ำสุดๆ แล้วคุณต้องการที่จะอารมณ์ดีขึ้น คุณจะต้องค่อยๆ ปรับระดับอารมณ์ของตัวเองให้ดีขึ้นทีละน้อย ทีละนิด ทีละนิด ทีละน้อยขึ้นไปเรื่อยๆ อันนี้คุณสามารถไปดูรายละเอียดได้ใน Emotional Guidance Scale นะคะของ Abraham Hicks มีให้ดูเยอะแยะตาม Google Search ดูได้เลยนะคะ เนี่ยคุณจะต้องปรับอารมณ์ตัวเองขึ้นไปแบบนี้ จนในที่สุดคุณจะสามารถเปลี่ยนอารมณ์จากอารมณ์ดาวสุดๆ ให้ขึ้นไปที่อารมณ์สูงสุดๆได้ โอเคมันอาจจะใช้เวลาสักระยะหนึ่ง มันจะไม่สามารถเกิดแบบฉับพลันทันทีนะคะ อาจจะใช้เวลาเป็นหลายวันหลายเดือนเนาะ หรือบางคนอาจจะเป็นปีด้วยซ้ำ แต่มันคุ้มค่าที่จะเปลี่ยนที่จะฝึกนะคะ โอเค ก็อ้อยขอฝากคลิปนี้ไว้ให้เพื่อนๆที่ต้องการที่จะฝึกใช้กฎแรงดึงดูดได้อย่างเข้าใจถูกต้องถูกวิธี ให้เพื่อนเอาไปใช้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า phesatnokkala สอนวิชาสัจธรรม สวัสดีค่ะ